มาอยากถามอะไรถามเลยค่ะรู้เลยว่าจะถามอะไร
อ่า
มาหนิงตั้งหลักแล้ว
จริงๆแบบ
ไม่ได้คบกัน
อ่าไม่ได้คบ กัน
เป็นจังหวะเฉยๆจังหวะไปพักงาน
อ่ะแม่ว่าไง
จริงๆมันเป็นเรื่องของเขาปัญหาของเขาไม่ใช่เรื่องของหนิงเพราะตัวหนิงเองเนี่ย จริงๆถ้าหนิงว่าคนทั้งประเทศก็รู้อยู่แล้วว่าเราหย่ากันเรียบร้อยแล้วแล้วหนิงก็ดูแล โฟกัสเฉพาะแค่เรื่องลูกอย่างเดียวปัญหาอื่นๆใดๆเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนิงดังนั้นอย่าได้มีชื่อหนิงเข้าไปเกี่ยวข้องกับข่าวใดๆทั้งสิ้นว่าใครจะเป็นมือที่สามไม่ใช่มือที่สามนักข่าวยังไม่ได้ถามเลยอ่ะนึกออกป่ะอย่าลากชื่อหนิงเข้าไปเพราะว่าทุกคนทั้งประเทศรู้อยู่แล้วว่าหนิงหย่าแล้วค่ะ
แสดงว่ากระทบเยอะเหมือนกันพอเขามี ออกมาอย่างนี้
คือเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะคะเรื่องนี้หนิงว่า คือจะทำอะไรใดๆก็คุยกันเองสองคนไม่ต้องออกมาพูดแบบผ่านสื่อ แล้วสุดท้ายแล้วอ่ะ ทำอะไรก็แล้วแต่แคร์ถึงความรู้สึกลูกเยอะๆอันนี้คือสำคัญมากเพราะนี่คือ หัวแก้วหัวแหวนดวงใจของหนิงที่ทำให้หนิง ใช้คำว่า เรื่องมันควรจะจบได้แล้ว ยอมถอยทุกอย่างให้แล้วรับทุกอย่างแล้ว อย่าให้กระทบจิตใจลูกหนิงเลยอะไรก็ได้อย่าให้กระทบจิตใจลูกหนิงเลยทำอะไรก็แบบไปคุยกันเองอ่ะไม่ต้องสัมภาษณ์ผ่านสื่อก็ได้เพราะเอาจริงๆมันไม่ได้มีใครสนใจเรื่องของคุณนะคะ
แล้วเซอร์ไพรส์คำตอบเขาไหม
อะไรนะคะ
เซอร์ไพรส์คำตอบเขาไหม
ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนิงค่ะ แล้วก็ถ้าจะคิดถึงกันหรืออะไรใดๆก็คุยกันเองผู้ใหญ่กันเองคุยกันเองสองคน อย่าแบบ
แล้วผ่าน
อย่าต้องผ่านสื่ออะนึกออกปะแล้วทุกครั้งที่มีการผ่านสื่อหนิงเองอะหนิงเป็นคนที่มีงานทำแทบทุกวันเจอสื่อ แทบทุกวีค จะให้หนิงวิ่งหนีพวกพี่ๆแล้วก็ไม่ให้พี่ๆสัมพี่ๆก็โกรธหนิงพอหนิงลงมาสามก็จะมีคนเขียนด่าหนิงว่า สัมทำไม ไม่ move on เธอนั่นแหละไม่ move on คือ ตอนเนี้ยเสพข่าวรบกวนแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าเรื่องเนี้ยหนิง move on แบบโอ๊ยนานมากๆแล้วชีวิตก็มีแต่แค่ ทำงานแล้วทุกอย่างทำเพื่อลูกดังนั้นที่เหลือช่วยแคร์ถึงความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งที่แบบ เขาอาจจะงอแงบ้างดื้อบ้างแต่เขาพยายามที่จะเป็นเด็กที่ดีและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พี่ก็หนิงพูดแบบนี้แล้วอะแสดงว่า ยังมีผลกระทบต่อลูกหนิงแน่นอนเพราะว่านิรินคือเด็กดีมากต่อจะให้เกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาเป็นเด็กกตัญญูนิรินรักพ่อนิรินรักแม่คุณ
ค่ะ
แปลว่าคำตอบที่มีข่าวออกมาล่าสุดก็คือสำหรับพี่หนิงค่อนข้าง
หนิงไม่ขอคอมเมนต์บุคคลที่สามหรือว่าอะไรใดๆแต่กรุณาอย่ามีชื่อหนิงเข้าไปเอี่ยวไม่ว่าจะเรื่องอะไรคุณคุยกันเองสองคนและเอาจริงๆมีคนส่งมาให้หนิงอ่านแล้วหนิงอ่านแล้วมันเป็น คำพูดที่ นักข่าวยังไม่ได้ถามเลยค่ะ
ค่ะไม่แต่ว่าเขาว่าเขาสบายใจที่ไม่พูดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาก็อยากพูดแหละ
ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนิงค่ะในปัญหาของหนิงคือคุณจะไปทำอะไรกันก็ได้ ใดๆขอให้ คิดเยอะๆคนเราก็เป็นพ่อคนเหมือนกันเป็นแม่คนเหมือนกันคือเราไม่ได้คุยกับคนที่ไม่ได้เป็นแม่คนเนาะเราคุยกับคนที่เป็นแม่คนเหมือนกันคนที่เป็นแม่ เวลาลูกเสียใจอ่ะเราอ่ะเจ็บยิ่งกว่า
อืม
ค่ะ
สำหรับพี่หนิงก็คือเรื่องเนี้ย
ไม่ยุ่ง
อย่าแค่อย่ามายุ่งกับฉันกับลูกฉันพอ
อย่าพูดเลย
คือเชิญเลยก็หนิงบอกแล้วว่า หนิงหย่ามากี่เดือนไอ้กี่ปีแล้วทุกคนบนโลกใบนี้รู้อยู่แล้วว่าสถานะหนิงคือทุกวันนี้คือหนิงโสดค่ะ ฉะนั้นใครจะอะไรใดๆจะพาดหัวจะสัมภาษณ์อะไรปัญหาของคุณอย่าลากหนิงเข้ามาเกี่ยวเลยเนอะเพราะว่าจริงๆนะตอนเนี้ยงานที่หนิงทำแต่ละวันน่ะทุกคนรู้เลยว่าเวลาที่จะนอนที่จะพักผ่อนแทบจะไม่มี หนิงไม่อยากให้อะไรใดๆมันต้องมากระทบกับความรู้สึกหนิงและความรู้สึกลูกหนิง หนิงมองแต่ข้างหน้าอะไรที่เราสองคนแม่ลูกทำแล้วมันมีความสุข เราก็ทำสิ่งนั้นแล้วทุกวันนี้หนิงว่าชีวิตหนิงมีความสุขมาก หนิงมีงานที่ดีหนิงมีลูกที่น่ารักหนิงมีแฟนคลับที่โคตรน่ารักคอย support หนิงทุกอย่างหนิงแบบ หนิง feel แล้วว่าอย่าทำอะไรให้หนิงรู้สึกแบบรู้สึกแย่เลยขอร้องค่ะ
นี่ตอนนี้ก็งานเยอะมาก รุมเรียกว่ารุมรุมเลยดีกว่า
ก็ เป็นบ้านบางแคตอนแก่เนี่ยก็ไม่คิดว่าจะกลับมาได้ตอนแก่อีกรอบนึงก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาช่วยเหลือไงให้เราได้มีโอกาสแบบมีลมหายใจทำงานเพื่ออนาคตของลูกเรา
ล่าสุดก็ไปเที่ยว
กำลังไปบอก
โพสคอมนะคะ
บาร์โฮสเหรอ
เมื่อกี้บอกว่าโสดก็เลยอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนไอ้ที่ไปเนี่ยมันคือการไปทำรายการเพื่อถ่ายคอนเทนต์แล้วครีเอทีฟเขาก็บอกว่าเขาอะอยากที่จะให้ไปถ่ายที่บาร์โฮสคอม
เออ อ๋อ อ่า
แล้วเขาก็ไปคุยกับพี่เอชุติมาแม่เอก็บอกว่าหนิงมาโปรโมทให้แม่หน่อยคือแล้วหนิงเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆในวงการบันเทิงรู้เลยว่าถ้าใครขอให้หนิงทำอะไรมันไม่มีคำว่าหนิงปฏิเสธอยู่แล้ว
ก็ดูว่าความสุขแม่จะแบบว่าเออไปทางนี้แล้วนี้
ติดใจไหมคะติดใจ
ความสุขหนิงทุกอย่างอยู่ที่ลูกหนิงค่ะขอให้แค่นิลินมีรอยยิ้มทุกวันนิลินได้ทำอะไรแล้วนิลินแบบ
อ๋อ
happy อ่ะหนิงก็ happy ใช่
เออ
แล้วแม่เนื้อหอมไหม
คอนเทนต์กวนใจ
ไปเที่ยวคอนเทนต์
แหม แม่เนื้อหอมไหมเขินเลย
หอมไหมล่ะ
ก็ประมาณนึงค่ะ ได้ไหมคะพี่แป๊ะ ได้ไหมคะเดี๋ยวผู้จัดการเขาจะว่าเอา
เออ ก็ไม่ปฏิเสธเนาะเพราะเราสวยอะ
แหม
ใช่ไหมล่ะ
ไม่มีอะสิแปลก
เออ
บอกใครความลับแล้วหนึ่ง
ไม่มีมาจีบสิแปลก
แล้วใคร
แต่สุดท้ายแล้วหนิงบอกเลยว่า ยังไงก็ยังขอทำงานแล้วก็ลูกค่ะ ยังไม่ใช่เวลาตอนนี้
แปลว่าแม่ค่อนข้างปิด
ยังค่อนข้างปิดเรื่องนี้อยู่ค่ะ ว้าย คำถาม เดี๋ยวนะคำถามนี้เหมือนถามซ้ำกับใครบางคนป่ะคะ
นั่นน่ะสิ นิลินก็แบบ
คือหนิงว่าสุดท้ายแล้วทั้งหมดอ่ะ ไม่ว่าหนิงจะทำอะไรลูกหนิงอ่ะจะเข้าใจดีที่สุดว่าสิ่งที่หนิงเลือกคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค่ะ